คณะศิลปกรรมและออกแบบอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ปัจจุบัน คณะศิลปกรรมและออกแบบอุตสาหกรรม รับผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่าทุกแผนการเรียน หรือผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ทุกแผนการเรียน โดยจัดการศึกษาการเรียนการสอนรวม หก สาขาวิชาดังต่อไปนี้ หนึ่ง สาขาวิชาทัศนศิลป์ สอง สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สาม สาขาวิชาออกแบบเซรามิก สี่ สาขาวิชาเทคโนโลยีออกแบบนิเทศศิลป์ ห้า สาขาวิชาออกแบบบรรจุภัณฑ์ และ หก สาขาวิชาออกแบบแฟชั่น สาขาวิชาทัศนศิลป์ หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาทัศนศิลป์ จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีตลอดหลักสูตร สี่ ปี ผลิตบัณฑิตวิชาชีพที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและปฏิบัติงานได้อย่างมืออาชีพ มีศักยภาพในการสร้างงานด้านวิชาชีพที่สามารถแข่งขันได้ ศึกษาและฝึกฝนเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์รูปแบบต่างๆ ในชั้นปีที่ หนึ่ง และเลือกศึกษาวิชาเอกตามความถนัดในชั้นปีที่ สอง ปีที่ สาม และปีที่ สี่ ซึ่งประกอบด้วย วิชาเอกจิตรกรรม วิชาเอกประติมากรรม และวิชาเอกศิลปะภาพพิมพ์ เอกจิตรกรรม ศึกษาและฝึกฝนทักษะวาดภาพระบายสีด้วยสื่อต่างๆ เช่น สีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคริลิก และอื่นๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ เอกประติมากรรม ศึกษาและฝึกฝนทักษะการสร้างสรรค์ด้วยกระบวนการทางประติมากรรม เช่น การปั้น การหล่อ การประกอบวัสดุและเทคนิคต่างๆ ที่นักศึกษาสามารถคิดขึ้นใหม่ เพื่อสร้างสรรค์งานประติมากรรมที่มีลักษณะเป็นสามมิติ เอกศิลปะภาพพิมพ์ ศึกษาและฝึกฝนทักษะการถ่ายทอดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ ด้วยกระบวนการทางภาพพิมพ์ เช่น ภาพพิมพ์แกะไม้ ภาพพิมพ์ตะแกรงไหม ภาพพิมพ์โลหะ เพื่อการเรียนรู้ การแก้ปัญหา และการแสดงออกทางความงาม ความคิด และจินตนาการในลักษณะเฉพาะตน สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต ออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของมนุษย์ การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ตลอดจนการศึกษาข้อมูล เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงขั้นตอนและกระบวนการผลิตในระบบอุตสาหกรรม เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ ตลอดจนสังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน นักศึกษาที่เรียนจบหลักสูตร สามารถที่จะประกอบอาชีพได้หลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น นักวิจัยและพัฒนาทางด้านออกแบบอุตสาหกรรม นักวิชาการ นักวิเคราะห์ นักออกแบบ และนักพัฒนาด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ผู้ดูแลกระบวนการและเทคโนโลยีการผลิตผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม นักลงทุนที่มีศักยภาพและความเชี่ยวชาญทางด้านการพัฒนาการออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เป็นต้น สาขาวิชาออกแบบเซรามิก หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาออกแบบเซรามิก จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีตลอดหลักสูตร สี่ ปี ศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา ให้สอดคล้องกับความงามและประโยชน์ใช้สอย โดยผลิตภัณฑ์เซรามิกนั้นมีความสำคัญมากในปัจจุบัน และมีอุตสาหกรรมขนาดใหญ่รองรับมากมายทั่วประเทศ นักศึกษาที่เรียนจบหลักสูตรสามารถที่จะประกอบอาชีพได้หลากหลายรูปแบบ อาทิ นักวิจัยและพัฒนาทางด้านการออกแบบเซรามิก นักวิชาการ ครูผู้ช่วย ครูสอนด้านศิลปะ นักวิเคราะห์ นักออกแบบและวางแผนพัฒนาด้านการออกแบบเซรามิก ผู้ดูแลระบบกระบวนการและเทคโนโลยีการผลิตเซรามิก และนักลงทุนที่มีศักยภาพด้านการพัฒนาการออกแบบเซรามิก เป็นต้น สาขาวิชาเทคโนโลยีออกแบบนิเทศศิลป์ จัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สี่ ปี ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีออกแบบนิเทศศิลป์ เป็นนักออกแบบที่สามารถทำงานได้หลากหลาย เช่น การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ โฆษณาสินค้า พัฒนาภาพลักษณ์ในองค์กรต่างๆ ทั้งในรูปแบบของสื่อสิ่งพิมพ์และสื่อภาพยนตร์ และสามารถประยุกต์ไปสู่อาชีพการออกแบบอื่นๆได้ บัณฑิตที่เรียนจบจากสาขาวิชาเทคโนโลยีออกแบบนิเทศศิลป์สามารถประกอบอาชีพได้ดังนี้ นักออกแบบกราฟิก นักออกแบบโฆษณา นักออกแบบสื่อและสิ่งพิมพ์ นักออกแบบเว็บไซต์ นักออกแบบภาพประกอบ นักออกแบบกราฟิกเคลื่อนไหว นักออกแบบแอนิเมชัน ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับศิลป์ และนักออกแบบอิสระเป็นต้น สาขาวิชาออกแบบบรรจุภัณฑ์ หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตออกแบบบรรจุภัณฑ์ จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการออกแบบบรรจุภัณฑ์สินค้าชนิดต่างๆ ให้สอดคล้องกับความงามและประโยชน์ใช้สอย ทั้งลักษณะโครงสร้างและกราฟิก เพื่อตอบสนองการแข่งขันด้านการตลาด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการกระจายสินค้าชนิดต่างๆในปัจจุบัน การเรียนการสอนในสาขาวิชาออกแบบบรรจุภัณฑ์ ประกอบด้วยการศึกษาทางด้านศิลปะและการออกแบบ เพื่อผสมศาสตร์ทั้งสอง และใช้ในเชิงพาณิชย์ บัณฑิตที่เรียนจบจากสาขาวิชาออกแบบบรรจุภัณฑ์ สามารถทำงานได้หลากหลาย อาทิเช่น นักออกแบบบรรจุภัณฑ์ นักออกแบบกราฟิก และคอมพิวเตอร์กราฟิก นักวิจัยและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ รวมถึงผู้ที่ทำงานออกแบบในลักษณะงานที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย หรือสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวด้วยเช่นกัน สาขาวิชาออกแบบแฟชั่น หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาออกแบบแฟชั่น จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีตลอดหลักสูตร สี่ ปี สาขาวิชาออกแบบแฟชั่น เป็นสาขาวิชาที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นและสิ่งทอ เนื่องด้วยเป็นอุตสาหกรรมสิ่งทอของไทยที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวม เพราะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่สร้างรายได้ติดอันดับต้นๆ รวมถึงยังเป็นธุรกิจที่มีการจ้างงานสูง ก่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่ประชากร ทั้งที่เป็นแรงงานมีฝีมือ และแรงงานไร้ฝีมือ บัณฑิตที่เรียนจบจากสาขาวิชาออกแบบแฟชั่น สามารถทำงานได้หลากหลาย อาทิเช่น นักออกแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ นักออกแบบลวดลายผ้า สไตลิสต์ นักออกแบบภาพประกอบแฟชั่น ศิลปินสร้างสรรค์งานผ้า ผู้ประกอบการ นักออกแบบอิสระเกี่ยวกับการออกแบบแฟชั่น เป็นต้น